สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้สับปะรดมาหรือบักนัดนะครับ มาลูกหนึ่งสุกกำลังพอดีครับพี่น้อง หอมหอมครับ ในใจว่าสิคิดเมนูสักเมนูหนึ่งครับพี่น้อง ออกมาว่าสิผัดเปรี้ยวหวานนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิออกมาแบบใด แต่ก่อนอื่นก็สิมีเมนูหนึ่งก็คือต้มผักน้ำพริกปลาทูนะครับ สักชุดหนึ่งคือกันนะครับพี่น้อง เตรียมครกเตรียมสากมาแล้ว เนื้อหมูเฮาก็หั่นเรียบร้อย เครื่องเฮาก็มีแล้วที่จะผัดเปรี้ยวหวานนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คั่วพริกก่อนเด้ เพื่อสิไปตำน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็น้ำพริกปลาทูนะครับ น้ำพริกปลาทู อันนี้เตรียมโตแล้วครับผม ที่เฮาเตรียมโตมีเนื้อหมู มีมะเขือเทศ มีกระเทียม มีพริกหยวก พริกสดนะครับ หอมผักชีนะครับ น้ำมันบ่ต้องใส่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าหมูนี่ติดเนื้อมันอยู่แล้วนะครับ ลงไปรวนนะครับ หรือลงไปผัด น้ำมันของหมูมันก็ออกอยู่แล้วนะครับพี่น้อง พอสุกได้ที่ครับพี่น้อง สุกได้ที่แล้วนะครับ เฮากะพอประมาณได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอาลงเครื่องนะครับ พริกสดนะครับ พริกสด พริกหยวกลงไปครับผม แต่งกลิ่นด้วยพริกนะครับ พริกสด มันสิได้แบบออกเผ็ดๆนิดนึงนะครับพี่น้อง คั่วให้แห้งครับผม ผู้ใดมักแห้งก็มักนะครับ มักน้ำออจ้อก็มักนะครับ คั่วให้แห้งนะครับ คั่วไปนะครับ พอได้ที่ครับพี่น้อง พอได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เฮาก็ใส่ไปเลยครับผม ใส่น้ำนิดนึงนะครับ น้ำที่หยอดลงไปนี่ก็จะเป็นน้ำปรุงแต่งนะครับผม มีซอส มีซีอิ๊วนะครับ ลงไปนะครับ มีน้ำตาล มีผงนัวนะครับ ลงไปนะครับ กลิ่นหอมออกมาครับพี่น้องนะครับ นี่ก็หยอดซอสเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลนะครับ ให้เพิ่นกับเครื่องปรุงเข้ากัน หอมพี่น้อง หอมมาเลยนะครับ ส่งกลิ่นแบบยั่วยวนเลยนะครับ สับปะรดเมืองหันเฮาก็เจาะเอาเด้ครับพี่น้อง เฮาก็เจาะเอา เพราะว่าเฮาสิเอาสับปะรดแทนจาน นี่สับปะรดเฮาลงมาแล้วครับ สับปะรดออกเปรี้ยวนิดๆ หวานๆนะครับ ใส่มะเขือเทศ ใส่สับปะรดลงไปนะครับ แล้วก็คนครับพี่น้อง ให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมานะครับ น้ำของสับปะรดก็ออกนะครับ ขาดบ่ได้ก็หอมผักชีครับ ลงไปเลยครับ ลงไปผัดโคเลโคเล เห็นบ่ครับ น้ำก็พอเจาะได้พอดีนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ